ช่องเล็กท่าทองหลาง รายการยิ่งส่องยิ่งเพลินพระเครื่องเมืองไทย เป็นการนำเสนอการพิจารณาดูพระเครื่องเบื้องต้น จากประสบการณ์ส่วนตัวที่อยู่ในสนามพระเครื่อง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับพบกับผมเล็กท่าทองหลางรายการยิ่งส่องยิ่งเพลินพระเครื่องเมืองไทย วันนี้ผมได้นำพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เกศบัวตูมจากหนังสืองานประกวดพระเครื่องมาให้ชมกันนะครับ ท่านใดมีพระอยู่แล้วก็ลองศึกษาเปรียบเทียบพิมพ์ทรงไปพร้อมๆกันนะครับ อย่างไรแล้วนะครับ วันนี้ผมมีข่าวจะมาแจ้งให้ทราบนิดนึงนะครับ ท่านใดสนใจจะร่วมลงโฆษณาประชาสัมพันธ์ ร้านค้าผลิตภัณฑ์หรืองานบริการ เพื่อเพิ่มยอดขาย ตอบโจทย์ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างตรงเป้าหมายและมีประสิทธิภาพ ติดต่อหาเรานะครับ เล็กท่าทองหลาง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หรือสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนทางไลน์นี้ก็ได้นะครับ เราพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมยอดขายให้กับท่าน ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราไปติดตามชมพระเครื่องกันก่อนนะครับ
พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ เรามาดูธรรมชาติผิวพรรณกันนะครับ องค์นี้มีคราบกุสวยงามมากครับ คาดว่าน่าจะเป็นกุกูใหม่นะครับเนี่ยนะครับ ลองดูนะครับ ผิวพรรณธรรมชาติพระสวยงามมากนะครับ ดูด้านหลังนะครับ มีคราบกุนะครับ มันเกิดจากน้ำประสานเนื้อในองค์พระหรือว่าน้ำมันตังอิ้วนะครับ อ่ามาผสมผสานกับน้ำค้างบวกกับอุณหภูมิต่างๆที่อยู่ในกุนะครับ ก็จะดันขึ้นมาเป็นคราบ ออกสีน้ำตาลเข้มนะครับ หรือเหลืองแกมน้ำตาลเลยนะครับเนี่ย ค่อนข้างแข็งนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับ องค์นี้นะครับ เอกลักษณ์ของความเป็นพิมพ์นะครับ สังเกตที่ขานะครับ ปลายขาด้านขวามือขององค์พระนี่จะมีคล้ายๆห้อยพระบาทลงมาด้วยนะครับนี่อ่า เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ นะครับ นี่ด้านหลังครับ คราบกุก็สวยครับแบบนี้ ยิ่งส่องยิ่งเพลินครับ ลองดู พระไม่หนาไม่บางนะครับ สังเกตดูรูปด้านล่างนะครับ อ่าจะเป็นการแอ่นตัวของพระนะครับเนี่ย อ่าเกิดจากการเก็บนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ภาพนี้ก็มีนะครับด้านด้านข้างนี่จะแอ่นนะครับเนี่ยลักษณะเหมือนกับว่า ผ่านการเวลาโดนความร้อนความชื้นนะครับพระก็จะเกิดการหดตัวบิดตัวนะครับ อ่าลองสังเกตดูนะครับ เนื้อพระมีความแน่นตึงเต็มพิมพ์นะครับเห็นไหมครับ อ่า เนื้อขาวหนึบนุ่มซึ้งนะครับแบบนี้ ด้านหลังค่อนข้างเรียบตึงนะครับสังเกตนะครับ อ่าองค์นี้มีการบิดตัวค่อนข้างเยอะนะครับเห็นไหมครับ อ่าอันนี้มาดูองค์นี้นะครับเอกลักษณ์ความเป็นพิมพ์ชัดเจนเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย พระบาทข้างซ้ายขององค์พระนี่จะห้อยนะครับ ส่วนพระ เกศพระนี่จะไม่ถึงซุ้มนะครับถ้าเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับแต่ถ้าเป็นเจดีย์นี่จะถึงนะครับติดซุ้มเลย นะครับองค์นี้สวยงามมากครับ องค์นี้ด้านหลังเห็นไหมครับมีรอย รอยการหดตัวนี่ก็เป็นเขาเรียกรอยปูต่ายหรืออะไรสักอย่างนะครับรอยปรินะด้านข้างนะครับ ลองดูนะครับ ภาษาเซียนพระภาษาศัพท์พระเครื่องก็มีหลากหลายรอยปริบ้างรอยปูไต่บ้างก็ดูเอานะครับเป็นรอยธรรมชาติแบบนี้นะครับ อ่าองค์นี้นะครับเห็นไหมครับ องค์นี้ก็แหม คมชัดลึกนะครับ คราบกุค่อนข้างเยอะนะครับ สังเกตดูนะครับพระกุนี่จะมีลาดำเห็นไหมครับ ค่อนข้างเยอะเลยครับเนี่ย องค์นี้นะครับเนี่ย อ่าองค์นี้สังเกตดีๆจะเห็นหน้าเห็นตาด้วยครับเนี่ย เห็นไหมครับ อ่าพยายามจดจำความเป็นพิมพ์ด้วยนะครับ สังเกตดูนะครับอ่าองค์นี้คราบกุสวยงามมาก แน่นโอ้โหตึงเต็มพิมพ์คราบกุก็มีสวยงามครับ นะครับองค์นี้มีการบิดตัวเยอะนะครับเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ใครมีพระก็ลองมาเปรียบเทียบดูได้นะครับ ธรรมชาติ หลากหลาย ที่ในหนังสือลงไว้เราก็ เอามาให้ชมกันนะครับเพื่อเป็นการ ศึกษาพิมพ์ทรง คาบกุเก่ากุใหม่ต่างๆนะครับ นะครับอองค์นี้ก็สวยนะครับเนี่ย คราบกุค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ สังเกตนะครับพระบางขุนสมเด็จบางขุนพรหมนี่ จะมีการบิดตัวหรือแอ่นตัวนะครับเนี่ยนะครับ เพราะ เก็บอยู่ในกุนะครับ เพราะผ่านกาลเวลานะครับ มีทั้งร้อนทั้งชื้น เดี๋ยวเราชมไปพร้อมๆกันนะครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ องค์นี้ก็สวยนะครับ ไม่หนาไม่บางนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมนี่ นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ แขนข้างขวาจะหักศอกนะครับเนี่ย องค์นี้ค่อนข้างหนานิดนึงนะครับ ลองดูครับ ลองดูครับ องค์นี้เปรียบเทียบกันสององค์เลย เกศขององค์พระนี่ก็จะออกตูมๆนะ เหมือนก็เลยเป็นชื่อพิมพ์ว่าเกศบัวตูมนะครับ เห็นไหมครับ สวยครับ องค์นี้ค่อนข้างสภาพเดิมนะครับเนี่ย องค์ด้านบนนี่คราบกุไม่ค่อยมีนะครับ คราบกุมีน้อย องค์ด้านล่างนี่คราบกุเยอะนะครับ แต่ความเป็นพิมพ์ชัดเจนเลยนะครับ เห็นไหมครับ อืม องค์นี้ก็สวยครับเนี่ย องค์พระจะโยโย่หน่อยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้น่าจะเกิดจากการแบบตอนเราออกจากแม่พิมพ์ครับ ตอนที่พระเนื้อหมาดๆนะครับ ช่างอาจจะจับสัมผัสแรงก็บิดนิดนึงนะครับ สัดส่วนความเป็นพิมพ์ ความสมมาตร ลองดูนะครับ มีพระก็ลองเอามาเปรียบเทียบดูนะครับ ธรรมชาติคราบกุสีน้ำตาลเข้ม นะครับ ทุกอย่างนี่จะเป็นธรรมชาติหมดนะครับ ถ้าเป็นของเสริมของแต่งขึ้นมานี่ก็จะส่วนใหญ่จะแต่งไม่เหมือนนะครับ เห็นไหมครับ ของแท้ๆเลยจะจะขึ้นแบบ ไม่ทั่วองค์ครับ ตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างนะครับ เป็นจุดเป็นหย่อมนะครับ แต่ถ้าเกิดของแต่งนี่เขาจะพยายามแต่ง ให้หมดทั้งองค์เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับ เราเราต้องอ่านความเป็นธรรมชาติได้นะครับ คือว่าถ้าอยู่ในกุความร้อนความชื้นมาสัมผัสก็จะซึมจากยังไงยังไงไปยังไงนะครับ จะขึ้นแบบไหนอะไรเงี้ยจะไล่กันไป คราบกุคราบความชื้นคราบน้ำอะไรแบบนี้ครับ อ่าลองดูนะครับ องค์นี้มีตาปั๊มนะครับ ก็เป็นกุใหม่อ่า เห็นไหมครับ องค์นี้คมชัดลึกมากนะครับ สังกติแขนก็คมชัดลึกนะครับ การหดตัว แน่นตึงเต็มพิมพ์ครับ
ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับวันนี้พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เกศบัวตูมจากหนังสืองานประกวดพระเครื่อง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับอย่างไรแล้วฝากกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เล็กท่าทองหลางยิ่งส่องยิ่งเพลินพระเครื่องเมืองไทย